ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ชมครับที่ผมพามาที่ Northway ครับที่บางใหญ่แล้วก็เราได้เห็น Tent ในส่วนของ Tent ที่เป็น Rooftop Tent ในหลาย ๆ ไซส์หลาย ๆ แบบ ซึ่งทางไม่ว่าจะเป็น น้องอ๋องได้บอกไปแล้วครับว่า Tent เนี่ยเรามีขนาดไซส์ 1.2 1.4 1.6 ซึ่งมันก็เหมาะกับรถที่เป็นในสไตล์ของ Eco Car หรือว่าในสไตล์ของรถที่เป็นรถเล็ก บางท่านเจอแต่รถ offroad ใส่ Tent ใหญ่ ๆ โอ้โหอันเริ่มเทิมแต่ทีเนี้ยที่นี่ครับสำหรับเต็นท์เล็กแล้วก็เต็นท์ในสไตล์ของ eco car นั้น จะต้องติดตั้งแบบไหนมีอุปกรณ์ยังไง เทปนี้พาไปดูครับ มาคุณผู้ชม คุณอ๋องกับคุณอู๋เขากำลังเตรียมอยู่เตรียมของอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เป็น
ครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราพาไปดูแล้วครับว่าน้องอ๋องแนะนำไปแล้ว Tent มีขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่ด้วยนั่นแล้วผมสนใจตรงที่ว่าพวกเรา offroad เนี่ยนู่นเลยรถกระบะรถใหญ่ แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่แล้วผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้มาดูว่าถ้า Tent ที่เป็น rooftop tent อยู่ในรถที่เป็น eco car ไซส์เล็กมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะครับทุกคันนะครับรถทุกคันเนี่ย ผมจะคำนึงถึงเรื่องทีมงานเนี่ยจะคำนึงถึงเรื่องการติดตั้งก่อนจุดติดตั้งว่าต้องมีอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นรถอีโคคาร์เนี่ยหนึ่งเลยรถเก๋งเนี่ยแน่นอนชุดราวหลังคาหรือว่า
ครับ
rack หลังคาไม่มีแน่นอนทางนี้ผมก็จะแนะนำให้ตามงบประมาณตามความรักรถนะครับ
ดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ได้ครับอันนี้ผมแนะนำเบื้องต้นนะครับเป็นแบรนด์ไทยของเรานี่เอง
มีอะไรบ้าง
ชื่อแบรนด์ว่า PMP นะครับก็จะมี
ครับ
ตรงกับทุกแบรนด์เลยนะครับทำมาแล้ว ความแข็งแรงมาตรฐานอยู่แล้วจุดวางจุดรายการรับรถมียางนะครับตรงนี้เป็นยางนะครับอันนี้อยู่ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 6,000 นะครับก็แล้วแต่งบประมาณนะ
ก็คือว่ามันจะหนีบอยู่กับ ขอบตัว body นะครับนั่นหมายความว่าตัวรถเนี่ยจะไม่ได้แค่เกาะด้านบนแต่ว่าหนีบอยู่ด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยน้ำหนักที่รับลงไปเนี่ยสามารถรับได้ถึงขนาดไหนครับ
จริงๆนะครับการแชร์น้ำหนักรถที่วิ่งกับรถที่จอดน้ำหนักการรับน้ำหนักจะไม่เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำคัญที่ผมบอกจุด support หรือจุดยึดเนี่ยต้องสำคัญตำแหน่งต้องถูกต้องเพื่อจะกระจายน้ำหนักลงไปที่ล้อทั้ง4เวลาจอดจุดนิ่งนะครับ
ครับ โอเคอันนี้ในส่วนของ rack หลังคาแต่ฝั่งนี้ผมเห็นมี
โอ้
awning ด้วยที่ Northway มี awning ด้วยคราวที่แล้วไม่ได้พูดไปคุณผู้ชม awning ของ Northway ไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับ
มี ตอนนี้เราทำมา2ไซส์นะครับก็คือไซส์สำหรับรถเก๋งด้วยหรือก็ทั่วไปด้วยก็คือเป็นไซส์ที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นไซส์ที่สามารถทำด้วยตัวเองคนเดียวได้นะครับ
อือฮึ
อย่างคันนี้ติดตั้งขนาด 1.5 คูณ 2 เมตรก็สำหรับรถเก๋งหรือบางท่านจะใช้รถปิกอัพที่แบบวางบน ส่วนหัวเก๋งนะครับติดตั้งบนหัวเก๋งเนี่ยก็พอดีพอดีไม่ยืดไม่ยาวออกไปแล้วก็อีกไซส์นึงคือ2คูณ
ครับ
2.5 เป็นไซส์ที่ยอดนิยมติดได้ทุกคันนะครับ
ส องคือสองอย่างนั้นคือ 2 เมตร2เมตรนะคุณผู้ชมปกติรถหนึ่งคันถ้าเป็นรถเก๋งก็อยู่ประมาณ3เมตรหน่อยๆถ้า2เมตรก็เลยอ่ะ
2แล้วก็ยืดออกไป 2.5 นะครับ ใช่ครับ
<laughs> แต่ถ้าเป็นปิกอัพความยาวมันอยู่ที่ประมาณ 4.8 เมตรหรือ 5.8 เมตรแล้วแต่รุ่นเนี่ยก็ไซส์2เมตรได้สบายๆ น้องอู๋บอกว่า Tent เนี่ยมีทั้ง 1.2 และ 1.4 แต่ถ้าไซส์ที่เหมาะสมกับ eco car เป็น 1.2 1.2 คือยังไงครับความกว้าง
ครับ ตัวเลขบน Tent นะครับบอกถึงความกว้างของที่นอนนะครับ 1.2 ก็คือเมตร20ก็ประมาณเตียงประมาณ4ฟุตนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนหัวไปเท้าเนี่ยของผมจะทำถ้าตัวเล็กเนี่ยจะทำเล็กมากจะทำประมาณ2เมตร 20นะครับซึ่งมันกระทัดรัดพอดีพอดี
ครับ พอดีพอดีพอดี
นะครับ
แต่ความกว้างก็คือ 1.2 เมตรแล้วก็ยาวไป 2เมตร20คนเราคนไทยไม่เกิน2เมตรอยู่แล้ว
1.2 เมตร ใช่ ใช่ครับ
นะเต็มที่เหมือนกันอ่ะวิธีการติดตั้งนะครับถ้าที่บ้านไม่มีรอกทดหรือไม่มีวินไฟฟ้านู่นนั่นก็เรียกรปภนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะพวกที่บ้านผมเป็นรปภสองท่านช่วยยกขึ้นรถหน่อย
ตัวนี้มันประมาณน้ำหนักประมาณ48กิโล
ครับ
รวมบันไดแล้วนะครับ
ครับ
น้ำหนักผมจะพูดว่ารวมบันไดเสมอนะครับรวมบันไดแล้วสามารถยกด้วยแบบ2คนได้เนาะคู่แฟนคู่อะไรเงี้ยได้กันอยู่
ลองยกได้ไหมลองยก
ลองได้ครับพี่
หนึ่งสองสามฮึบ สองท่านได้คุณผู้ชมสองท่านได้
เลย โอเคครับ
โอเคถ้างั้นเครื่องช่วยผ่อนแรงเริ่มเลยครับติดตั้งได้เลย
ไปของเอา ถอยรถไหมหรือยังไง
ถอยรถเข้ามาได้เลยครับ
เดี๋ยวอันนี้ขึ้นไปก่อน
นี่คือ
นี่คือ ผมจะเอาเลเซอร์เล็ง ตรงกลางของมันเดี๋ยว
โอเค ดีดีดี
ก็มันจะมีรีเวทอยู่ตรงกลางเพราะว่าผมจะง่ายง่ายกับการทำงานผมไง
ครับผมมองว่า มันเป็นมาตรฐานก็คือว่า
แต่ต้อง
center ตัวรถอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำหนักมันจะได้กระจายออกซ้ายขวาคุณผู้ชมที่ โอ้เขาดูก็คือว่าเขาดูจุดตำแหน่งนี้ครับจุด rivet ตรงกลางตรงนี้มันคือจุดกลางเต็นท์
อ่า ใช่ครับ
นะครับทีนี้พอเราใช้เทคโนโลยีเลเซอร์
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้มันกรมโยธามาเลยเนี่ยมาวัด center ตรงกลางแล้วก็มาดูฮะกลางรถอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองทีนี้ดูทั้งหน้าทั้งหลังเราก็จะได้ตำแหน่งน้ำหนักที่มันกระจายละทีนี้ก็เหลือด้านข้างใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมีวัดอีกนิดหน่อยครับปรับ
อ่ะอันนี้คือ
ตัวรัดแคลมรัดใต้เต็นท์นะครับสำคัญมาก
แคมรัดใต้เต็นท์ไม่ให้ก็คือล็อกเต็นท์น่ะตัวเต็นท์นั่นแหละใช่ก็เริ่มใส่เขาจะมีตัวร่องแล้วก็มีตัวรางให้ใส่
ครับ ล็อกเต็นท์นะครับใช่ครับ ใช่
ตามตำแหน่งนี้ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม
ได้เลยครับ
จะเห็นว่าตัวนี้ก็คือติดตั้งได้ง่ายคือหมายความว่าครั้งแรกอ่ะทาง Northway ติดตั้งมาให้แล้วแต่ถ้ากลับไปบ้าน จะไปถอดเองอะไรเองมันไม่ได้ยากมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ
โอเคครับ
ถ้าผู้หญิง ดูขั้นตอนในการติดตั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมันจะยากแค่ตอนเอาลงเอาขึ้นเอาลงกับตัวนี้เท่านั้นเองแต่ถ้ามีเครื่องมือเนี่ยหาผู้ช่วยหน่อยสักคนหนึ่งในการที่จะขยับเต็นท์ให้มันเป็นซ้ายเป็นขวาแต่เวลายกขึ้นเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงในการที่จะเอาตัวน็อตเข้าไปข้างในเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรมากมาย
ใช่
อีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมก็เลยบอกคุณผู้ชมคือในเรื่องของการ set up ช่วงล่างนะครับเพราะรถที่มันแบกน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะอันนี้
อันนี้ในอย่างตัวนี้ประมาณ50โลแล้ว
50 โลอ่ะ50 โลตีเป็น1คน1คนที่นั่งบนรถนะครับทีนี้ปกติแล้วถ้าอย่างรถ eco car เนี่ยนั่งกัน2คน3คนเต็มที่4คนโหลดขึ้นมาก็ประมาณไม่เกิน200 โลที่โหลดเข้าไปแต่มันมีอีก50ฉะนั้นถ้าอยากจะได้ความ smooth หรือว่าเรียกว่าการความ stable ของตัวรถในการเข้าโค้งอาจจะดูเรื่องของโช้คอัพหรือสปริงเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ขับให้ระมัดระวังนิดนึงอย่าไปเข้าโค้งแรงเพราะโมเมนตัมน้ำหนักมันอยู่ข้างบนนะพอเราเลี้ยงโค้งปั๊บข้างบนมันอาจจะเทไปเทมาถ้าช่วงล่างไม่ smooth หรือไม่ soft รับให้มันดีขึ้นหรือมันไม่แข็งรองอ่ะเอาไว้ง่ายมันก็จะ โยไปโยมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังแต่ว่าน่าสนใจ Northway อยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้นะครับสาขาหลักนะครับสาขาใหญ่ตั้งอยู่ที่บางใหญ่นะครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ครับผมมี Roof Top Tent มี Accessory Tent เยอะแยะมากมายเลยก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับวันนี้ผมเสียตังค์แน่นอนดูทรงแล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับทั้งคุณอู๋ทั้งคุณอองเลยขอบคุณครับ ยังไงคุณผู้ชมครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามและกด Subscribe ครับสำหรับ Offroad Magazine นะครับ